ฮะ หน้าแม่ยังไม่สดอยู่เหรอลูก ถ้าให้สดจริงๆอ่ะเธอจะสดจริงๆอ่ะก็คงต้องเป็นเนื้อหมูแล้วมั้งลูก
ด่าเก่งแซะเก่งรู้เรื่องคนอื่นดีเก่งไปหมดทำเอาแม่ฟร้องแม่อดีตแฟนเอ้ชุติมาไม่ขอทนแล้วโดนด่าเรื่องอะไรไม่โดนกลับโดนด่าเรื่องหน้าปลอมทำเอาแม่ฟร้องของขึ้นฟาดกลับชุดใหญ่พร้อมโชว์หน้าสดให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยว่าของจริงสวยสะพรึงเป็นแบบนี้ไม่ใช่หน้าปลอมหน้าปลวกเหมือนคนด่า เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณแม่วันหรือที่รู้จักในชื่อแม่ฟร้อง อดีตแฟนเก่าของนักแสดงรุ่นใหญ่เอชุติมาที่เป็นกระแสฮือฮาไปทั้งโลกโซเชียลหลังคุณแม่ฟร้องและเอชุติมาไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยเพื่อเคลียร์ปัญหาดราม่าทั้งหมดหลังฟร้องได้แจ้งความเอาผิดเอชุติมาในคดียักยอกทรัพย์และแกล้งไม่ยอมผ่อนบ้านผ่อนรถต่อหลังจากได้เลิกรากันไปแล้วจนทำให้ฟร้องถูกยึดรถและเสียเครดิตทางธนาคารแถมยังจ่อถูกไฟแนนซ์ยึดรถอีกด้วยโดยช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแสแม่ฟร้องของขึ้นชี้หน้าด่าเอกลางรายการพร้อมยังแฉเอไม่หยุดถึงสาเหตุที่ลูกชายต้องเลิกกับเอเนื่องจากฝ่ายหญิงหมดตัวตอนแรกบอกขอเลี้ยงดูเองสุดท้ายมายืมเงินลูกชาย
ผมถามหน่อยนะ
อืม
ที่เลิกกันมันเลิกกันเพราะอะไรเหรอ
เขาไม่มีตังค์อ่ะเขาหมดงูหมดตัว
ใคร
อ๋อ
คนนั้นอ่ะ
หมายถึงเอ๊เนี่ยหมดตัว
อืม
เขาไม่มีตังค์น่ะ
แล้วยังไง
จนคลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสฮือฮาและแหก cover สนั่นใน TikTok ทำให้นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแม่ฟร้อง ซึ่งต่อมาทางฟร้องได้มีการถอนฟ้องอดีตแฟนสาวเอชุติมาที่เคยแจ้งความในคดียักยอกทรัพย์ก่อนหน้านี้ไว้เพื่อให้พี่เอสบายใจและขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านมาแต่ทางเอไม่ขออโหสิกรรมให้ฟ้องกลับอดีตแฟนหนุ่มเพื่อให้เป็นบทเรียนกับการกระทำในครั้งนี้จนเรื่องราวดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในโลกโซเชียลรวมถึงแม่ฟร้องก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นด้วยแถมยังโดนแซะถึงเรื่องหน้าตาว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปทำเอาแม่ฟร้องถึงกับของขึ้นเดือดแบบสุดๆด่าอะไรก็ทนได้แต่ด่าเรื่องหน้าใครแล้วจะทนไหวงานนี้ฟาดกลับคนด่าชุดใหญ่จี๊ดแรงมีสะดุ้งไปเลยจ้า
ฮะ หน้าแม่ยังไม่สดอยู่เหรอลูก แม่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะเธอดูดีๆโอ้ยฟิลเตอร์ก็ไม่ใส่แล้วถ้าให้สดจริงๆอ่ะเธอจะสดจริงๆอ่ะก็คงต้องเป็นเนื้อหมูแล้วมั้งลูกเนื้อหมูสดสดจริงๆฮะ หน้าแม่ยังไม่สดอยู่เหรอลูก แม่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะเธอดูดีๆโอ้ยฟิลเตอร์ก็ไม่ใส่แล้วถ้าให้สดจริงๆอ่ะเธอจะสดจริงๆอ่ะก็คงต้องเป็นเนื้อหมูแล้วมั้งลูกเนื้อหมูสดสดจริงๆ
ฟาดกลับอย่างเดียวมันไม่สะใจงานนี้แม่ฟร้องก็โชว์หน้าสดให้ดูแบบเต็มๆตาไปเลยว่าคนสวยสะพรึงเขาต้องหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่หน้าปลอมหน้าปลวกเหมือนใครบางคนที่เข้ามาด่าอุ๊ยไม่ได้ระบุนะว่าหมายถึงใคร แถมแม่ฟร้องยังอัดคลิปลง TikTok cover เพลงปล่อยของนักร้องเพื่อชีวิตที่มีเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับชีวิตเรา ถ้ามีสรรเสริญต้องมีนินทาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แค่เรารู้ตัวเองว่าเป็นคนยังไง โดยมีท่อนฮุกของเพลงว่า ใครจะชิง ใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา แค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไร ใครจะชัก ใครจะแช่ง ใครจะแกล้ง ใครจะหยัน ก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไป เท่านั้นไม่พอแม่ฟร้องโชว์แดนซ์ยั่วๆบดๆใน TikTok ให้รู้ไปเลยว่า ระดับตัวแม่ตัวมารดาเขาเป็นยังไง ฟาดฟาดฟาดชาวเน็ตปักแจ๋วไปเลยจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ